สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มื้อนี้ก็พ้อกันอีกนะครับผมอีกคลิปนะครับกับนรินทร์ตามฝันนะครับผม ตอนนี้ผมกับ มา หาแนวทางให้ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมรับฟัง ของช่องนรินทร์ตามฝัน channel ครับผม กลับมา ติดตามแนวทางของปู่สายตัดนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่ ในวัดแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาเขาไปรับชมรับฟัง ปู่สายตัดเพิ่นจะให้แนวทางตัวใดนะครับผม เอฟ ซี เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจ ให้นรินทร์ตามฝัน channel ครับผม ผมจะพาเขาไปหาปู่ก่อนนะครับผมเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกันพร้อมๆกันนะครับผม กลับมาคือเก่านะครับผมมากับดอลลาร์ channel นะครับผม กับช่างเต้าน้ำโศกนรินทร์ตามฝันนะครับสามหนุ่มสามมุมนะครับ พากันออกมาหาแนวทางให้ท่านผู้ชม วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม เข้าไปหาปู่ก่อนนะครับผมดอลลาร์กับช่างเต้าน้ำโศกกับ รออยู่กับปู่แล้วครับผม
รอรุ่น
มัน
ครับ
ชุดนี้เขามายี่สิบเก้างวด
ต้องลุ้น
เบิ่งแนว
โอ้ยี่สิบแปดงวด
ครับ
ครับ
งวดว่างานรุด ก็ดูจะเดินต่อบ่เนี่ย
ชุดเต็มเนี่ยบ่ครับปู่
อืมให้เต็มแล้วก็ตัดนี่แหละ
ครับผม
อืม เมษายน งวดที่แล้วรุด แปดศูนย์หกศูนย์
ครับ
เขาเขาเจ็ดศูนย์บอก
อืม อืม
<laughs> มันศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ด งวดที่ยี่สิบเก้ารุดคอยดูงวดนี่จะเดินบ่
มันจะมากที่เก่าหรอปู
งวดนี้งวดที่สามสิบนะครับสำหรับชุดบน
อืมจะ อืมงวดนี้จะเดินบ่งวดยี่สิบเก้ารุดไปแล้วล่างตาได้บ่ <laughs> หารุ่น อืม คอยรุ่น อืม จะมาทรงนี้เลข
ครับ
<laughs> จับคู่ เลขบนกับเลขล่างบ่ไกลกันเลย มาใกล้ๆกันเลย
ครับ
<laughs>
ใกล้เคียงกันบ่ครับผม
อืม ใกล้เคียงกันดีๆเลย
ตัวติดมีห้ามีเจ็ดมีเก้านะครับ
แล้วก็สามเนาะมีสาม
เป็น หลัก
อืม
เออห้าเจ็ดเก้าเป็นหลักสิบนะครับผม
อืมอืม
นะครับ
ส่วนหลักหน่วยก็จะมีสี่มีเจ็ดมีแปดมีศูนย์
ครับ มาจับคู่กันก็สิได้
ไล่จับคู่กันเลยนะครับเนาะ
สี่สี่สิบหกนะครับ
อืมสิบหกตัว
สิบหกสิบหกคู่
สิบหกคู่สิบหกชุดนะครับผม
อืม เลขคำนวณมันจะเป็นตรงนี้แหละมันจะมี
ครับผม
สิบหกชุดยี่สิบสี่ชุดแล้วแล้วแต่สูตรแล้วแต่สูตรไหน
ครับ
ก็จับคู่ได้เซ็ตก็จะเป็น
อืม
ตัดนะครับเนาะ
ตัดอืม
ครับ
ตัดตัวไหนเป็นออก
อืม
ฉายาปูเนาะ
อืม
ตัดตัวไหนเป็นออก
ปู่สายตัดนะครับผม
อืม
ครับ
อืม
ฉายาปู่
บันเด็กเด่น เด่นเลยแค่นี้เลย
ครับ เด่นหนึ่งสองและก็สาม
อืม
อ๋อ นะครับผม
บัตรตัดออก
ครับ
ตัดห้าเจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ด
เจ็ดกับแปดกับศูนย์ไม่มี
สามเจ็ด
นะครับ
ตัดออก
เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด
เลขบนสรุปง่าย
ครับ
แต่ว่า อืม ยังเหลือลักเดียวจะเลขบนบ่เนี่ย
ครับ
ครับ
เหลือเลขเด่นอยู่แค่นี้
เหลือเยอะเลขเด่นอยู่ที่สาม
อืม
เด่นสามบ่ครับผม
สามตัวเดียวป่ะ
อืม
สามตัวเดียวจะมีสามสี่
เลขเด่น มีหนึ่งมีสองมีสาม
เหลือเลขบนเลยแค่นี้
สามแปด
สามสี่
ตัว
สามแปด
สามศูนย์
สามสี่
สามศูนย์นะครับ
ยังบ่คือไผเลยได้เลขบน
ครับ
ครับผม
โอ้ นะครับผมเหลือสามชุดเท่านั้น
อืม
ตัดออกมาแล้ว
สามสี่สามแปดสามศูนย์นะครับผม
อืม ชุดกันจะเหลือแค่
ปูมักสามนะครับมีสามสี่สามแปด
ว่าตามสูตรเลย
ตามสูตรนะครับเนาะ
สามศูนย์ครับผม
อืม
ครับ
ผิดถูกก็ว่ากัน
ชุดชุดกันชุดกันจะเหลือ
คือเป็นสูตรคำนวณ จะมีชุดกันนำนะครับเนาะ
อืม
กัน
ชุดกัน ชุดกันมีแค่นี้
ชุดกันสี่คู่นะครับผม
อืม
จะมีห้าแปดห้าสี่ห้าศูนย์แล้วก็เก้าสี่นะครับเป็นชุดกันเนาะครับ
อืม อืม ชุดกัน
ส่วนชุดเด่นก็จะมีสามสี่สามแปดสามศูนย์นะครับเนาะ
อ๋อตัวกันชุดกัน ครับ
อืม
เดี๋ยวปูก็จะเน้นให้ตัวใดบัด
เน้นสองคู่
แนวทางบนนะครับ
เน้นสองคู่
เน้นสามแปดกับสามสี่ป่ะครับ
สามสี่นะครับ
อืม
สามสี่กับสามแปด
อืม ว่าตามสูตร
ปูเน้นให้นะครับผม
อืม
ครับ
มักนำบอนะครับเนาะถ้ามักนำก็ตามนะครับ
อืม
ครับ
ถ้ายังบ่มักนำก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะ
ว่าตามสูตร อืม
ครับ
ตัวกันเลยครับเน้นตัวใดครับตัวกัน
ตัวกัน
ก็
ตัวกันว่ามีเน้น
ครับผม
อืม ตัวกันนี่บ่มีเน้น
โมมีเน้นบ่ครับผม
อืม
กันไว้กันเผื่อมันจะหลุดเนาะ
อ๋อกันนะครับ
อันนี้กันลื่นไว้
ครับกันลื่น <laughs> ครับผม
<laughs> กันลื่นไว้
ครับ
อืม
ครับ
เลขสูตรนี้มันมาแค่นี้
ครับ
ครับผม
อืม
ไอเต็มสูตรมันจะเป็นสิบหกคู่นะครับเนาะ
บนอย่างเดียว
อืม บนอย่างเดียวในชุดบน ชุดบน
ชุดบนอย่างเดียว
บนบนอย่างเดียว
ครับ
สรุปบน
สุด
มันเลขบนเลขเด่นบนกับเลขล่างบ่คือกัน
สรุปบนนะครับชุดสรุปบน
ครับ
สรุปบน
เด่นก็มีหนึ่งมีสองมีสามนะครับผม
หนึ่งสองสาม
มีสามสี่สามแปดสามศูนย์นะครับผม
งวดก่อนมันเด่นห้าหกเจ็ดเหรอ
ปูเพิ่นก็ให้
เออ
เด่นนี่ดีก็สามสี่สามแปดครับผม
อืม เด่นมันมีเลขเด่นตัวเดียวเด้เลข
ครับ
อ๋อครับ
สาม อืม ว่าตามสูตร
เหลือเด่นตัวเดียวเนาะปูเนาะ
อืมเด่นตัวเดียว หนึ่งกับสองบ่มีเลย <laughs> พิจารณาเบิ่ง
ปูปูเพิ่นก็ให้มาแล้วนะครับผม
อืม
เอฟ ซี
อืม
แล้วกับพ่อแม่พี่น้องที่ส้มอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็พิจารณาเอานะครับผม ชอบตัวใดมักตัวใดก็หาจับจองนะครับผมเนาะเลขของปูเพิ่นให้มาแล้วเลขสรุปนะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมบนนะครับผมสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม บทนะครับก็มีเด่นนะครับเด่นหนึ่ง สองกับสามนะครับปูเพิ่นไก่เด่นสามนะครับ ตัวสอบเป็นพิเศษนะครับผม ปูเพิ่นไก่มา สามสี่สามแปดสามศูนย์นะครับ ตัวขีดไว้ปูเพิ่นก็มักนะครับเพิ่นก็ชอบเพิ่นก็ ฝากกระซิบมาบอก เอฟ ซี หรือพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมนะครับ ที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้นะครับนรินทร์ตามฝันนะครับ นี่ตัวเลขสุดบนนะครับ ของปูสายตัดน้องเฮานะครับเพิ่นก็ให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เพิ่นก็ให้มีท่วนกันนะครับผม ก็มีหามีเกตมีเก้ามีสามนะครับ มีสี่มีเกตมีแปดมีศูนย์นะครับจับคู่ให้แล้วปูเพิ่นก็ตัดออกแล้วนะครับ ก็เหลือตัวว่าตัดนะครับก็มีหาสี่นะครับเก้าสี่สามสี่ ห้าแปด เก้าแปดสามแปด ห้าศูนย์เก้าศูนย์สามศูนย์นะครับ ปูเพิ่นก็คัดให้แล้วตัดให้แล้วนะครับก็เหลือที่นรินทร์ตามฝันได้เว้าไปแล้วนะครับผม เด่นอีหลีก็มีสามสี่นะครับสามสี่สามแปดสามศูนย์นะครับ โตกันก็ห้าแปดห้าสี่ห้าศูนย์เก้าสี่ครับผม สำหรับ เลขของปูสายตัดนะครับเลขบนนะครับแนวทางของปูสายตัด ข้างบนนะครับผม ข้างบนข้างล่างปูเพิ่นก็ให้ออกมาพร้อมกันนะครับผมผมก็ลองคลิปให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชมให้เบิ่งเทียละคลิปนะครับ บนล่างนะครับคลิปบนคลิปล่างของปูสายตัดของเฮานะครับผมวันที่สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ท่านผู้ชม เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม วันนี้ก็ ดีนะครับปูมันก็ให้แนวทางทั้งบนทั้งล่างครับผม ให้แคปหน้าจอไว้หาจับจองไว้นะครับเพียท่านผู้ชมมักก็ไปหาจับจองไว้เพียจะไม่ได้พลาดนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะลิ้นตามฝันกันล่าไปก่อนนะครับผมขอให้โชคโชคมันมันนำกันถูกหวยกันทุกงวดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ล่าแล้วครับผมสวัสดีครับ